เปิดเผยความสามารถของเกียร์ห้าความสามารถสุดเหนือจินตนาการของลูฟี่ที่ทุกคนเนี่ยยังรู้ไม่หมดมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในรายการเปิดเผยความสามารถของตัวละครนะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความสามารถของตัวละครที่ถูกเปิดเผยในวันนี้นะครับก็จะเป็นพระเอกจากเรื่อง One Piece อย่างลูฟี่นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆนะครับจะเป็นการเปิดเผยความสามารถในร่างนั้นๆมากกว่านะครับว่ามีความสามารถแบบใดบ้างและผมเนี่ยก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังรู้ไม่หมดนะว่าเออลูฟี่ร่างเกียร์ห้าเนี่ยพลังมันเป็นยังไงบ้างมันมีอะไรกันบ้างและถ้าหากทุกคนเนี่ยอยากรู้แล้วแล้วก็นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับเริ่มต้นมาที่ความสามารถแรกของร่างเกียร์ห้ากันเลยดีกว่านะครับซึ่งก็คือความสามารถทางด้านพละกำลังนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะกล่าวก่อนเลยนะครับว่าพละกำลังของลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นมากสักแค่ไหนนะครับแน่นอนนะครับพละกำลังลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากกว่าร่างเกียร์สี่อย่างเบลแมนอีกนะโดยร่างเกียร์ห้านั้นนะครับพละกำลังเราจะเห็นได้เด่นชัดเลยก็คือสามารถจับไคโดเนี่ยเควียงไปเควียงมาเป็นไส้เดือนเลยก็ว่าได้นะครับจับไคโดเนี่ยนะครับกระโดดเชือกก็ยังได้เลยนะนับได้ว่าพละกำลังเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะว่าไคโดในร่างมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่มากถึง หนึ่งพัน เมตรเลยทีเดียวนะครับแต่จะมีอีกหนึ่งร่างนะครับก็จะเป็นร่างเผด็จศึกกับลูฟี่นะเรียกได้ว่าร่างมังกรร่างนั้นนะครับเป็นร่างมังกรมหาอัคคีเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ค่อนข้างประมาณพอๆกับเกาะหรือว่าหมัดของลูฟี่เลยล่ะครับซึ่งมันจะเป็นตัวบ่งบอกเลยนะครับว่าลูฟี่เนี่ยเออมันมีแรงมหาศาลมากๆซึ่งตัวเขาเนี่ยก็สามารถซัดไคโดนะครับยันชั้นลาวาได้เลยไคโดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากๆแต่ลูฟี่เนี่ยซัดได้ถึงชั้นลาวานับได้ว่าเป็นหมัดที่แข็งแกร่งและก็เป็นพละกำลังที่โคตรมหาศาลของมนุษย์คนคนหนึ่งเลยล่ะครับในส่วนความสามารถที่สองนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นความสามารถในการจินตนาการการต่อสู้นะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยสามารถวาดหรือว่าดีไซน์หรือว่าจินตนาการการต่อสู้ของตัวเองได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าหากลูฟี่จินตนาการเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วเขาก็จะสามารถนำสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยนะครับมาสู่ความเป็นจริงได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับสายฟ้าฟาดแบบเทพสายฟ้าเอเนลอะไรประมาณนี้นะครับการเหาะเหินเดินอากาศจริงๆเนี่ยทุกคนรู้หรือไม่นะครับว่าถ้าหากผลลูฟี่เนี่ยมันตื่นขึ้นมาแล้วนะครับถ้าหากสมมติว่าไม่ใช่ผลสายโซออนเนี่ยหรือเป็นสายพาราเมเซียโดยตรงเลยนะครับยางเนี่ยจะเป็นแค่ยางนะครับซึ่งก็คือลูฟี่เนี่ยจะสามารถสัมผัสพื้นหรือว่าสิ่งรอบข้างต่างๆนานาเนี่ยนะครับให้กลายเป็นยางและสามารถนำยางนั้นมาปกป้องได้นะครับอารมณ์เดียวกันกับโดฟามิงโกนะครับสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นด้ายได้ลูฟี่เนี่ยก็สามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นยางได้เช่นกันแต่ ตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นความสามารถที่เพิ่มเข้ามาคือลูฟี่เนี่ยสามารถต่อสู้และวาดจินตนาการออกมาได้นะครับซึ่งก็คือสิ่งที่เขานึกคิดเนี่ยเขาสามารถทำให้มันออกมาเป็นรูปแบบหรือรูปธรรมได้นั่นเองนะครับซึ่งก็คือการนำจินตนาการเนี่ยมาสู่ความเป็นจริงนะครับอย่างที่ผมบอกไปลูฟี่เนี่ยปกตินะครับค่าผลตื่นเนี่ยจะเล่นกับสายฟ้าไม่ได้เนาะแต่นี้นะครับก็ดันเป็นสายโซออนแบบพิเศษเป็นเทพเจ้าพระอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับความสามารถเนี่ยก็เลยเพิ่มเข้ามานั่นเองคือจินตนาการนะยิ่งจินตนาการยิ่งแข็งแกร่งยิ่งจินตนาการยิ่งนำมาสู่ความเป็นจริงได้นั่นเองนะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นความสามารถที่ลูฟี่เนี่ยสามารถยืดหดขยายได้ตามต้องการแบบไร้ limit นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าเป็นร่างของเกียร์ห้าอย่างเดียวเท่านั้นนะที่สามารถทำได้ร่างอื่นเนี่ยลูฟี่ทำไม่ได้นะฮะลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นสามารถยืดหดหรือว่าขยายเนี่ยได้ตามตัวเองต้องการเลยนะครับลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะครับว่าสิ่งที่สัมผัสลูฟี่หรือว่าสิ่งที่ลูฟี่สัมผัสเนี่ยนะครับจะกลายเป็นยางทั้งหมดเลยนะและ damage นั้นนะครับจะส่งผลต่อลูฟี่แบบลดลงนั่นเองนะครับอารมณ์คล้ายๆกับตัวของไคโดเนี่ยนะครับใช้กระบองฟาดใส่หน้าลูฟี่ใช่ไหมแล้วกลายเป็นยางนะครับแน่นอนตรงนี้แล้วนะครับ damage มันก็เลยลดลงนะฮะแต่ถ้าเสริมฮาคิเข้าไปด้วยแล้วนะครับมันก็ยังจะเจ็บๆอยู่อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าลูฟี่บ่นว่าเจ็บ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 อะไรประมาณนั้นนะฮะแน่นอนจะเป็นการฟาดกระบองด้วยฮาคินะฮะถ้าเป็นกระบองเพียวๆลูฟี่นะครับก็จะไม่ได้รับความเสียหายนั่นเองข้อดีของเกียร์ห้านี่ครับทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้างข้อดีเนี่ยมันก็มีโคตรจะเยอะเลยข้อเสียเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยอยู่นะครับในส่วนข้อดีตรงนี้นี่ผมขอพูดเลยแล้วกันนะครับลูฟี่เนี่ยจะรวดเร็วแข็งแกร่งขึ้นมากๆเร็วกว่าทุกร่างที่ผ่านๆมาเลยนะและไม่ต้องกังวลเรื่องขีดจำกัดหรือว่าค่าความเหนื่อยเลยนะครับในร่างเกียร์ห้านี้นะครับลูฟี่เนี่ยแทบจะไม่ต้องกำหนดเวลาเลยว่าหมดตอนไหนนะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแรงลูฟี่นะว่าหมดตอนไหนเกียร์ห้าก็หมดตอนนั้นนั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือถ้าแรงหมดเกียร์ห้าก็หมดนะครับไม่ใช่เหมือนเกียร์สี่เกียร์สี่เนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะฮะแต่เกียร์ห้าเนี่ยเวลานะครับจนกว่าลูฟี่จะเหนื่อยนั่นเองข้อเสียนะครับในร่างนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าก็คือการกินพลังงานที่หายวายวอดนั่นแหละนะครับกินพลังงานณด้านนี้นะครับก็คือทางด้านร่างกายนั่นเองนะโดยมันจะกินพลังงานร่างกายมหาศาลมากๆเลยแหละแต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่าลูฟี่เนี่ยใช้ครั้งแรกก็อาจจะเหนื่อยเร็วนิดนึงนะแต่ถ้าในอนาคตนะครับก็อาจไม่แน่อาจจะเรียกได้ว่าอยู่สภาพเกียร์ห้าเนี่ยยาวๆเลยก็ว่าได้นะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือขุมพลังของเกียร์ห้าหรือว่าความสามารถในร่างเกียร์ห้าของลูฟี่ที่มีเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งหลักๆเด่นๆที่สำคัญก็คือการจินตนาการนี่แหละนะครับทุกคนที่เพิ่มเข้ามาแบบโคตรเวอร์วังอลังการเลยนะและไม่แน่นะครับว่าในอนาคตเนี่ยความสามารถอาจจะเพิ่มเข้ามาอีกก็เป็นได้นะครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะถ้าหากใครนะครับชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ซีเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย